สวัสดีครับ เอฟ ซี Channel โอ๊ตรถมือสองทุกท่านนะครับผมโอ๊ตเพชรยนต์กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะผมก็จะมารีวิวรถใหม่อีกหนึ่งคันที่เพิ่งเข้ามาเลยนะครับเป็นตัวหายากที่ลูกค้าหาเยอะนะครับคันนี้จะเป็นตัว Nissan Navara เอ็น พี สามร้อย Black Edition นะครับคันนี้เป็นรถตัวสี่ประตูนะครับเป็นรถปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะครับและที่สำคัญคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับใครที่หาอยู่นะครับให้รีบติดต่อเข้ามาเลยนะมีแค่คันเดียวนะครับสำหรับเกียร์ออโต้สี่ประตูได้เป็นสีเทาดำนะและที่สำคัญเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ สามหมื่นกว่าโลเท่านั้นเองนะไมล์ไม่เยอะเลยนะครับรถปี สิบเก้าจุดยี่สิบ โหไมล์น้อยนะครับน่าใช้งานราคาดีด้วยนะสำหรับคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเกียร์ออโต้ไมล์น้อยสี่ประตูนะคันนี้ยังไม่ได้ล้างยังไม่ปรับสภาพมารีวิวให้ดูก่อนใครเลยเพื่อ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับใครที่หาอยู่ก็จำทะเบียนนะครับเก้ากไก่ททหารสี่สี่สองแปดนะครับกรุงเทพมหานครติดต่อเข้ามาเลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง สอง สองนะครับแอดไลน์หรือโทรเข้ามาก็ได้นะครับรถคันนี้ยังอยู่นะเพราะว่าเพิ่งมานะฮะ ในส่วนของตัวรายละเอียดคันนี้นะครับก็ ไม่มีความแตกต่างจากตัว คันอื่นนะที่ผมเคยรีวิวไปแต่รายละเอียดที่มันชัดเจนก็คือตัวโครงสร้างอะไรพวกนี้เดิมนะครับพวกออปชันฟังก์ชันนะครับคันนี้ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับมีไฟ Daytime Running นะครับมีชิลด้านหน้ามาให้ด้วย นะครับตรงนี้นะ ถ้า ยุคย้อนไปประมาณสิบกว่าปีนะครับ จะนิยมมากในตลาดบ้านเราตัวนี้นะครับต้องมีนะครับรถกระบะต้องเท่นะครับอ่ะแล้วก็ในส่วนของตัวกระจังเป็นสีดำเงานะครับตัดกับสีเทา แล้วก็ไฟด้านหน้าด้านซ้ายนะครับอันนี้ก็คือเป็นโคมเดิมนะครับ ไม่มีแตกไม่ร้าวไม่หมองนะครับไม่แตกไม่ร้าวไม่หมองโคมเดิมๆกันชนหน้าก็เดิมนะครับอันนี้รถยังไม่ได้เก็บงานอะไรเลยนะครับให้ดูรายละเอียดก่อนเลย ไฟตัดหมอก <coughs> กันชนหน้านะครับขออภัย นี่นะครับ รายละเอียดตัวกันชน ตัวโป่งซุ้มล้อก็มีตกแต่งมาให้นะเป็นสีดำนะครับแล้วก็ได้ล้อแม็กขอบสิบแปดเป็นสีดำเงานะครับ ล้อแม็กขอบสิบแปดดำเงารัดด้วยยางของโตโยปีสิบเก้าปีติดรถเลยนะครับ ยังใช้ได้อีกยาวแล้วก็รายละเอียดตัว ช่วงล่างอะไรพวกนี้ก็ยังเดิมๆนะยังไม่ได้ล้างนะครับอันนี้ให้ดูรายละเอียดรถเดิมๆก่อน นะครับ ฝากระโปรงก็พวกลายสติ๊กเกอร์อะไรพวกนี้ก็ยังติดอยู่ครบนะครับเดี๋ยวเราต้องไปสปากันอีกทีหนึ่ง นะเราต้องไปทำปัดสปารถอีกทีหนึ่ง นี่นะครับรายละเอียดตัวล้อนะครับล้อด้านหน้านะครับ รายละเอียดตัวซุ้มล้ออะไรพวกนี้ก็ เดิมหมดเลย นะครับ รายละเอียดต่อมานะครับคันนี้ มีกล้องด้านข้างมาให้ด้วย นะครับ นี่มีตัวกล้อง กระจกมองข้างเป็นสีดำนะครับแล้วก็จะมีไฟ แอล อี ดี นะ มีไฟ แอล อี ดี ติดฟิล์มมาให้เราด้วยมีคิ้วกันศาสตร์จากโรงงานด้วยนะ นี่ มีคิ้วกันศาสตร์มาให้ แล้วก็รายละเอียดพวกสติกเกอร์คราบไอสติกเกอร์คราบโคลนอะไรพวกนี้ก็มีติดมานะครับ ครบๆเลยบันไดข้างอยู่ครบนะครับคันนี้ก็จะเป็น ตัวรุ่น สองจุดห้า ดี ดี ที ไอ วี จี เอส Turbo นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะครับ อ่ะดูกันต่อ รายละเอียดด้านในนะครับสวยงามมาก ครับรายละเอียดตัวคอนโซลพวกนี้นะครับดูเลยนะครับ คอนโซลกลางแดชบอร์ดต่างๆนะครับ ไม่มีริ้วรอย สมุดคู่มงคู่มือก็มีมาให้ครบนะครับ มีแผ่นยางรองพรมอะไรต่างๆอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะ แล้วก็ตัวเบาะนะครับได้เป็นเบาะหนังนะครับผสมกับผ้าตรงนี้จะเป็นผ้านะครับแต่รายละเอียดดีนะครับ รายละเอียดดีเลย ไม่มีรอยฉีกขาด เสา B นะครับเออเสา A ด้านหน้า จุดน็อตยึดต่างๆนะครับอันนี้ก็คือเดิม ติดรถมาจากโรงงานนะครับ ตัวแผงประตูนะครับด้านหน้าซ้ายแล้วก็ตกแต่งด้วยสีดำหมดแล้วก็ตรงนี้จะเป็นหนัง สติชชิ่งสีส้มนะครับเดี๋ยวจะเข็บสีส้ม จุดแต้มสีบริเวณประตูหัวน็อตต่างๆอันนี้เดิมนะครับ เม็ดอาร์คมองเห็นชัดเจนนะครับไม่มีการพ่นสีทับ ตัวเสา B ก็เช่นกันนะครับเนี่ยครับด้านซ้ายจะเป็นตัว L นะครับ หัวน็อตไม่มีขยับนะครับรายละเอียดตัวหัวน็อตเดิมๆนะ นี่น็อตเดิม สีเดิมแน่นอนนะครับตัวสีเนี่ยเดิม ลายสติกเกอร์นี้ก็เดิม ที่จับประตูก็เป็นสีดำนะมีลายตัวกัน กันรอยเป็นตัว Navara มาให้ด้วย <coughs> นี่ก็จะเป็นแผงประตูนะครับ ด้านหลัง ตัวคำว่าล็อกภาษาอังกฤษตรงนี้นะฮะก็ยังเห็นชัดเจนนะครับจุดแต้มสีหัวน็อตต่างๆอันนี้ก็เดิมค่อนข้างที่จะใหม่เลยทีเดียวนะครับ เบาะนะครับ เหมือนกันเลยลายเดียวกันนะครับสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งาน นะ รายละเอียดตัวรถตรงนี้ก็วางแก้วน้ำได้ด้วยนะนี่นี่วางแก้วน้ำได้บริเวณขานะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะมีแอร์ มีแอร์นะครับสองช่อง นะดูต่อนะครับ เนี่ย มียางรองด้วยนะตัวช่องว่างระหว่างตัวห้องโดยสารนะครับกับตัวกระบะท้าย อ่าอันนี้ก็ รายละเอียดดีนะครับเก็บงานดี มีปุ่มซุ้มล้อนะครับตัวแชสซีรถอันนี้ก็เดิมๆนะครับยังไม่ได้ล้างเลย นะอันนี้ก็คือรายละเอียดเดิมลายล้อแม็กเหมือนกันทั้งสี่ทั้งสี่ทั้งสี่ล้อเลย แล้วก็ ลายสติกเกอร์ Black Edition นะครับก็ติดอยู่ครบ นะ รายละเอียดตัวไฟท้ายนะครับ รายละเอียดเดิมหมดเลยตัวหนังสือคำว่า Navara นะครับ เนี่ยรายละเอียดต่างๆกล้องมองหลังมีมาให้พร้อมคันนี้น่าจะไม่ไม่เคยบรรทุกเลยแหละ นะกระบะท้ายนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูดูด้านท้ายตรงนี้ก่อนการกระแทกท้ายไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ ตรงนี้เนียนเลยไม่มีริ้วรอยนะครับเรียกว่ารถใช้น้อยอยู่แล้วนะครับ <coughs> นะครับรถใช้น้อยอยู่แล้ว ตัวไฟนะครับนี่ตัวรุ่น อี แอล นะครับกันชนท้ายก็เดิมนะครับไม่มีแตกไม่มีบุบ นะ ตัวช่วงล่างนะครับ ดูเลยยางอะไหล่มีนะครับช่วงล่างสวย รายละเอียดตัวช่วงล่างนะครับ นี่ครับ ไม้แค่สามหมื่นครับสำหรับ Navara คันนี้นะ ดูด้านท้ายกัน สภาพสมบูรณ์นะครับ สภาพสมบูรณ์เลย สะโพกซ้ายนะครับหัวน็อตยังไม่ไขไม่มีน็อตไม่มีไขทั้งสิ้นนะครับ สภาพดี ประตูฝาท้ายนะครับ รายละเอียดเดิม รายละเอียดเดิมนะครับพวกหัวน็อตนี้ก็เดิมๆด้านขวานะครับ หัวน็อตอันนี้ก็เดิมรอยตะเข็บต่างๆนะครับ อันนี้เดิมหมดนะ อ่าไปกันต่อนะครับ เรามาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ รายละเอียดตัวรถอ่ะเริ่มจากแผงประตูก่อนละกันนะครับฝั่งด้านขวานะครับ ตัวหนังสือนะครับตัวล็อกต่างๆนะครับอันนี้ก็ชัดเจนนะครับคมๆสวยๆแบบนี้เลย ตัวแผงประตูด้านในก็ เรียกได้ว่า ไม่มีริ้วรอยอีกเช่นกันนะครับ เนี่ย ตัวกระจกนะครับเห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวให้ดู นี่ นะครับ กระจกบานเดิมนะครับ บานเดิมติดรถมาเลย นะ แล้วก็ตัวนี้ หัวน็อต จุดยึดบานประตูต่างๆนะครับ พวกนี้ก็คือรายละเอียดเดิมเหมือนกัน นะ สวยๆนี่อ่ะมาดูกัน ตัวเบาะนะครับ รายละเอียดดีนะครับไม่มีขาดนะครับเบาะนั่งฝั่งด้านขวานะครับแถวหลัง นะ รายละเอียดดีแล้วก็ ตัว เพดานนะครับดูเลยครับตัวเพดาน ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ สะอาดสะอ้านนะ โอเค ไปดูฝั่งคนขับกันต่อ อ่ะ รถยังไม่ได้ล้างนะครับรถรถมันยังไม่ได้ล้างคันนี้ สำหรับนิสสัน Navara คันนี้นะครับปีสิบเก้านะครับเนี่ยกระจก part เดิมหมด นะครับ แผงประตูด้านในก็ มีแต่คราบเลอะเท่านั้นเองนะไม่มีรอยฉีกขาดไม่มีรอยถลอกเลย นะ ตัวแผ่นเพจนะครับ แผ่นเพจตรงนี้จะอยู่ตรงมุมประตูนะครับเสา A หน้าขวาฝั่งคนขับ นะ รายละเอียดตัวรถนะครับมีแผ่นสครับเพจมาให้ด้วยนะครับติดคำว่า Navara มาให้ด้วยนะ เนี่ย ดูนะครับ สติกเกอร์นะครับตรงนี้ก็ยังอยู่ครบนะครับหัวน็อตต่างๆ ไม่มีการไขนะครับ ไม่มีการไข มั่นใจได้เลยนะครับอ่ะนี่แล้วนี่ก็จะเป็นเบาะนะครับ เบาะฝั่งคนขับก็ ไม่มีรอยฉีกขาดเช่นกัน นะครับ ไม่มีรอยฉีกขาด อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะ อ่านี่เรามาดูแดชบอร์ดกันบ้างนะครับ ตัวพวงมาลัยนะให้ดูพวงมาลัยก่อนเดี๋ยวให้ดูเลขไมล์นะฮะ พวงมาลัยคันนี้ให้เป็น multifunction นะครับหุ้มหนังสามก้านนะครับรายละเอียดตัวพวงมาลัยก็สภาพสมบูรณ์นะครับ ไม่มีรอยถลอกหรือฉีกขาด นะไอตัวหนังอะไรพวกนี้แล้วก็ตัวหนังสืออะไรพวกนี้ก็ไม่มีนะครับ เนี่ยเดินตะเข็บสีส้มด้วยนะครับ เดินตะเข็บสีส้ม เดี๋ยวผมให้ดูเลขไมล์ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ด้วย นี่นะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับ สามหมื่นสามพัน กว่าโลเท่านั้นเองนะฮะ สามหมื่นสามพันสี่ร้อยสามสิบสองกิโลเมตรนะครับ ไมล์แท้ๆเลยนะ ไมล์แท้ไม่กอไมล์แน่นอนนะครับ อ่าแล้วก็คันนี้ได้เป็นตัว Push Start Engine นะครับ จะอยู่ตรงนี้ตรงนี้นี่ Push Start Engine หลบอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวคอนโซลตรงกลางนะครับ ได้เป็นจอ Touch Screen นะครับ ขนาดใหญ่เลยแหละ เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับ ดูเมนูต่างๆนะครับ Audio นะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ Bluetooth เชื่อมต่อมือถือได้นะครับ ดูกล้องก็ได้นะครับ นี่กดกล้องตรงนี้นะครับ ดูกล้องก็ได้ นะ โอ้ มีหลายมุม มีหลายมุม นะ อ่า นะครับ แล้วก็ตัว กล้องมองหลังนะครับ ใช้งานได้ปกติ นะครับวันนี้ คันนี้ให้ออปชันมาถือว่าจัดเต็มเลยนะ ในส่วนของตัวกล้องแล้วก็จอขนาดใหญ่นะครับ ได้เป็น Air Auto ด้วยนะครับ และที่สำคัญคันนี้เกียร์ออโต้นะครับ นี่เลยนะครับ ฐานเกียร์เป็น โครเมียมด้วยนะครับ ฐานเกียร์เป็นโครเมียม รายละเอียดดีนะครับ ไม่มีรอยถลอกเลยนะ แล้วก็ ตรงเนี้ยที่วางแก้วน้ำก็ปกตินะครับ หายากนะครับสำหรับตัวออโต้นานๆเดี๋ยวเข้ามาให้รีบติดต่อด่วนนะฮะ นี่ดูรายละเอียดตัวรถนะฮะ ไฟส่องสว่างด้านหน้าเป็นแสงสีขาวนะครับ และที่สำคัญนี่ กระจก ตัดแสงออโต้นะครับ เป็นกระจกตัดแสงออโต้มาให้ด้วยนะ โอเค ไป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 ดูรายละเอียดตัวห้องเครื่องกันดีกว่านะครับ ว่าคันนี้ จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม เอาละครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของ Navara คันนี้นะครับ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า สี่ร้อยสาม นิวตันเมตรนะครับ มาพร้อม บี จี เอส Turbo Intercooler นะครับ อ่า นี่รายละเอียดตัวเครื่องยนต์นะครับ ให้ดูเลยทุกซอกทุกมุมนะครับรายละเอียดตัวเครื่องยนต์นะ เครื่องยนต์เดิมแน่นอน นะตัวนี่จะเป็นในในส่วนของตัว เอ บี เอส นะครับจุดแต้มสีต่างๆอะไรพวกนี้ก็ยังอยู่ครบนะครับ ตัวรายละเอียดตัวคานนะครับฝากระโปรงนะครับน็อตยึดฝากระโปรงอันนี้ก็เดิม เนี่ยตามซอกพวกนี้นะครับเดิมหมด คานด้านหน้า นะครับ ดูเลยนะครับตามซอกหัวน็อตต่างๆหัวน็อตต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะบริเวณแผงจิ้งหรีดด้านหน้า โครงสร้างเดิมแน่นอนนะครับ รายละเอียดติดมาจากโรงงานก็ยังติดอยู่ครบๆแบบนี้นะครับหัวน็อตพวกนี้ก็เดิมๆเช่นกันนะ เม็ดฮาร์กนะครับรอยซีลอะไรพวกนี้ก็คืออันนี้ก็คือเดิมจากโรงงานเลยแหละ นะครับหัวน็อตเดิม ฝากระโปรง part เดิมนะครับมีแผ่นฉนวนกันความร้อนนะครับตัวสติ๊กเกอร์เนี่ย label มกยังติดอยู่นะครับ อันนี้ก็รายละเอียดนี่ก็ยังติดอยู่ นะครับก็ครบๆเลย นะตัวยางอะไรพวกนี้ก็มีมาให้นะครับมันเป็น part ที่ติดมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ ก็ใครที่กำลังตามหานะครับเจ้านิสสัน Navara นะครับ คันนี้น่าใช้งานนะครับไมล์น้อยด้วยนะรถปีใหม่เกียร์ออโต้นะครับให้รีบติดต่อมาเลยนะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะครับ สำหรับเจ้านิสสัน Navara เอ็น พี สามร้อย คันนี้นะครับเป็นตัวสี่ประตูปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ไมล์ สามหมื่นสามพัน ราคา หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับได้เป็นตัวสีประตูสีดำนะครับสีประตูสีดำด้วยนะครับ Black Edition สวยเลยคันนี้ถ้าล้างออกมานะครับบอกเลยว่าสวยนะคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุเลยแน่นอนการันตีตัวโครงสร้างทุกอย่างเลยนะครับติดต่อเข้ามาด่วนนะแล้วก็ก่อนจากกันก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนอัปเดตรีวิวรถเข้าใหม่จากทาง Channel โอรถมือสองนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้านะครับผมจะมารีวิวรถเข้าใหม่รุ่นใดยี่ห้อใดนั้นห้ามพลาดนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลา เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนแล้วและเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ